เอฟ ซี นะครับเปิดไปปุ๊บขนลุกเลยนะครับนี่ ทำไมเลขมันตรงกันอะไรอย่างนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเอา น้ำเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ด้วยนะครับหลวงปู่เก้าอิริยาบถนะครับเดี๋ยวจะเปิดฝาเครื่องดื่มหลวงปู่ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับเรามารอลุ้นกันด้วยกันนะครับ ขอหลวงปู่เปิดฝาเครื่องดื่ม ถวายหลวงปู่เก้าอิริยาบถเด้อหลวงปู่ ลูกขอเปิดฝาเครื่องดื่มถวายก็ขอให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อนะครับเดี๋ยว มาดูตัวเลขด้วยว่า หลวงปู่จะให้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราลุ้นครับ ขนลุกเลยนะครับ ศูนย์ห้าสามนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มถวายหลวงปู่ศูนย์ห้าสาม และที่จุดธูปหลวงปู่ที่หลวงปู่ให้ก็ห้าสามสามห้านะครับ เลขมันตรงกันขนาดนี้นะครับขนลุกแอดขนลุกเลยครับเหลือเชื่อจริงๆนะครับ เหลือเชื่อเลยครับขอหลวงปู่ว่า ถ้าถูกเลยจะซื้อข้าวหลามมาถวายหลวงปู่แสดงว่าต้องได้ซื้อข้าวหลามมาแน่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ แสดงว่าถ้าเลขเข้า จะได้ต้องหาไปหาซื้อข้าวหลามถวายหลวงปู่แน่นอนนะครับที่ไหนมีก็จะตามหาจนได้นะครับ แอดนะครับถ้าใครถูกก็ ซื้อข้าวหลามถวายหลวงปู่เหมือนแอดวาเด้อนะครับถูกหลวงปู่นะครับเป็นพยานด้วยกันนี่นะครับ เลขฝาเครื่องดื่มก็จะเป็น สามห้าศูนย์นะครับ นี่ครับนี่นะครับ ตรงกับเลขทูบเลยนะตรงกันเป๊ะเลยนะ ตรงกันเลยนะครับ เลขทูบก็เหมือนกัน ห้าสามศูนย์นะครับเลขทูบ โอ้ทำไมตรงกันเป๊ะอย่างนี้ นี่นะครับ ศูนย์ห้าสาม สามห้าศูนย์นะครับกลับไปกลับมาด้วยนะครับ เลขหลวงปู่เก้าอิริยาบถนะครับ เก้าอิริยาบถนะครับนี่สาธุสาธุ เก้าอิริยาบถอยู่ที่ กระท่อม วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ เป็นศาลาหลวงปู่นะครับ ศาลาปฏิบัติธรรมหลวงปู่ หลวงปู่เก้าอิริยาบถอยู่ด้วยกันเด้อนี่ครับ แสดงว่าเลขที่เราจุดไม่ชัดมั้งหลวงปู่ก็เลยเปิดฝาเครื่องดื่มให้ชัดเจนเลยเนี่ย
ไม่แน่มามือดิ มือเป็นตามือเป็นตา
อ่ะ อย่าให้หลวงปู่ดู หลวงปู่ยังไม่เชื่อยังไม่มั่นใจว่า <laughs> อ่ะ หลวงปู่ช่วยส่องดูดีๆนะ
ธรรมดาเลขเช่นในศูนย์ ศูนย์ห้าสามชัดเลย
ศูนย์ ศูนย์ห้าสามหลวงปู่
เออ
อันนั้นก็ศูนย์ศูนย์สามห้าเออศูนย์ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เลขตัวเดียวกัน
ห้าสามศูนย์กับศูนย์ห้าสาม
มันสลับกันไปก็เฉย
สลับกันไปนี่เปะเป็นตากดมือเยอะเจ๊ะ
จะบาดเชงหลวงปู่
ฉบับเชงเลย
หลวงปู่ต้องใส่แว่นตาดูนะครับ
อ่า อืม
ขนลุกด้วยนะ
โอ้ ป่าเฮ้ยมันนี่นู่
<laughs> ป่าเฮ้ยหลวงปู่ว่าป่าเฮ้ย ป่าเฮ้ยภาษาไทยเรียกว่าโดนแล้วเจอแล้วได้แล้วนะครับ
มันอัศจรรย์อะไรมาคือการถ่ายทูปก็ไม่ค่อยมองไม่ค่อยชัด
ทูบ
ทีได้
ทูบไม่ค่อยชัดมองไม่ชัดจริงๆในทูบนี่
ขาดหัวขาดหางอะไรอย่างนี้ทำให้นี่
เดี๋ยวแอดจัดส่งทูบให้ เอฟ ซี ขากล้องส่งทูบให้ เอฟ ซี ได้ชมไม่ชัด นี่ครับนี่ทูบ ห้าสามศูนย์ทูบก็ไม่ชัด เอฟ ซี นี่จุด จุดทูบเสียงทายหลวงปู่เป็นคนจุดให้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกหลวงปู่จุดทูบเสียงทายที่นี่นะครับปกติหลวงปู่ไม่ได้จุดง่ายๆมีแต่อธิษฐานจิตให้คนอื่นนะครับจุดแต่วันนี้หลวงปู่อธิษฐานและจุดเองด้วยนะครับ แต่ที่ถ่ายรูปไปมันเป็นห้าสามศูนย์นะครับแต่ ตัวมันจะอาจจะลางจางเหมือนกับจะหนึ่งแล้วแต่ใครจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับเป็นโชคใครโชคมันเด้อนะครับ แต่ที่เอส เปิดฝาถวายเครื่องดื่มหลวงปู่วันนี้นะครับ ขอหลวงปู่วันนี้นะครับถ้าถูกจะซื้อข้าวหลามมาถวายหลวงปู่ นะครับก็จะเป็นนี้เลยนะครับ นี่ครับ กล้องก็ไม่ชัดเด้อราคาถูกเนาะ ทรมานนะครับ นี่ครับ อยากจะถ่าย เอฟ ซี ดูชัดๆแต่ว่า นี่ครับ ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าสามนะครับ ศูนย์ห้าสาม ข้างในก็ เจ็ดหกห้านะครับไม่เป็นไรนะครับเอาแค่ศูนย์ห้าสามพอจะได้ตัวเลขมันจะเยอะเอาตัวนี้นะใช่แล้วเพราะว่า มันมาตรงกับเลขที่ว่าจุดธูปเสียงทายเลขไม่ชัด หลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าเลขไม่ชัดมาแน่นะครับ เลขจะเลขศูนย์ก็เหมือนกับไม่ใช่เลขศูนย์มีขาดมีเหลือนะครับ จะเลขสามก็เหมือนจะขาดจะเหลือเหมือนกันแล้วก็จะเลข ห้าก็ขาดครับลางๆเหมือนกันไม่ค่อยชัด ถ้าแบบนี้หลวงปู่บอกว่า ไม่พลาดนะครับหลวงปู่สวงท่านจะให้แบบนี้เด้อ เอฟ ซี อ่าเลขตัวนี้เด้อครับตัวเดียวกันเลย กับเลขทูบเนี่ยตัวเดียวกันเลยเด้อครับ เป็นเลข อ่าเป็นเลข อ่าสาม สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์ศูนย์สามห้านี่แหละครับตัวเดียวกันเลยนะครับสลับที่กันอยู่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ก็บอกดูนานๆน้อย เดี๋ยวเอสขยายหน่อยกล้องเอสก็ไม่ค่อยชัดนี่ครับ นี่นะครับแปลกมากเลยนะครับ นี่ครับ ตัวมันลางจริงหลวงปู่เนาะ
อืม
ข้างบนเลขห้าเนี่ยมันมันเป็นเลข ขาวไม่ใช่ดำเนาะ
เลขขาวเลขขาว
เลขขาวเลขสะอาด บนเราทะเลสะอาดเลละอ้อเลซอ ห้านี่ห้าสะอาด วิ่งห้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ อืมเลขสะอาด เลขห้าห้าสามศูนย์ คือเป็นเลขที่ คือ คือไม่ชัดนะอย่างเลขศูนย์ก็ไม่เต็มเลขสามก็ถือว่าไม่เต็มไม่เลขไม่สวยนะครับแต่ว่าหลวงปู่ท่านจะให้แบบนี้นะครับ ถ้าเลขแบบชัด สวยมากชัดก็ไม่ค่อยออกนะครับนี่คือเลขแบบนี้ประมาณนี้ อาจารย์ที่เคยอยู่กับหลวงปู่สวงท่านจะรู้ดีว่าถ้าหลวงปู่ให้จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่อะไรที่แปลกๆนะครับ อ่ะเขียนมาแล้วก็เลขตัวนี้เลยอ่ะ เขียนมาแล้วก็เลขตัวนี้นะครับฝาเครื่องดื่มก็ตัวนี้นะครับ สรุปแล้วเหมือนกันเลยนะครับฝาเครื่องดื่ม ศูนย์ห้าสามเดี๋ยวจะเขียนไว้ศูนย์ให้ดูนะครับสรุปแล้วครับเลขฝาเครื่องดื่มก็ศูนย์ ศูนย์ห้าสามนะครับ เลขทูบก็ห้าสามศูนย์นะครับนี่เด้อ เอฟ ซี นะครับจับใครชอบตัวไหนก็จับเอาเด้อนะครับ จับเอานะครับเป็นแนวทางนะครับฝาเครื่องดื่มศูนย์ห้าสาม ฝาดื่มศูนย์ห้าสามนะครับเลขทูบเสียงท้ายที่ไม่ค่อยชัดก็ห้าสามศูนย์ บังเอิญนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับเลขมาตรงกัน แบบนี้ไม่เป็นไม่ใช่บังเอิญมากเกินไปนะครับนี่ เหมือนกับจับแสดงเลยนะครับนี่ไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเกิดขึ้นจริงนะครับเนี่ยสาธุขอเลขหลวงปู่ ถวายฟ้าเครื่องดื่มและถวายธูปเทียนหลวงปู่นะครับ ก็เลขได้แบบนี้นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสได้แวะเข้ามาก็มาได้เด้อที่วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษอยู่บนเขานะครับ อยู่บน ป่าพุทธอุทยานนะครับมาไหว้หลวงปู่เก้าอิริยาบถได้เลยนะครับ มาที่นี่ทีเดียวได้ครบนะครับ ไหว้หลวงปู่ทั้งสามเก้าอิริยาบถนะครับมาที่ครบวงจรนะครับ มานะครับใครไม่เคยมาก็แวะมาบ้างเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่มาก็ต้องถามเขามาบ้างเด้อตามถามทางนะครับ จี พี เอส เดี๋ยวพาหลงนะครับ เพราะ ทางมายากลำบากนิดนึงนะครับหน้าฝนลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเลขเข้าเอสก็จะตามให้อีกนะครับเด้อ ลำบากขนาดไหนก็จะตามให้ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี แค่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ แค่นั้นเองได้จะตามให้นะครับ ของแท้ต้องคุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์นะครับ นะครับของแท้นะตามถึงที่นะครับ ตามให้ถึงที่แล้วก็ได้เห็นกับหูดูกับตาเลยนะครับ สาธุสาธุหลวงปู่ปกปักรักษานะครับครั้งนี้ขอให้โชคลาภ เงินทอง ไหลมาเทมา เอฟ ซี ที่ชมอยู่ขอให้รวยหมดหนี้หมดสินสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเด้อกับตัวเลขหลวงปู่ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยง ดูนะครับเป็นแนวทางย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครมีบุญวาสนาก็จะถูก เป็นแค่แนวทางนะครับถ้าหลวงปู่ดลบันดาลประทานพรให้ก็ ทุกคนอาจจะได้นะครับ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตล่ำลา เอฟ ซี กันไปนะครับขอให้เฮงปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเด้อ สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม